ดีต้อนรับเข้าสู่การบรรยายเรื่องการสื่อสารทางการพยาบาลค่ะ ซึ่งการสื่อสารทางการพยาบาลนะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เพื่อให้ทุกท่านสามารถอธิบายความหมายหลักการคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นต่อการสื่อสารทางการพยาบาลได้ค่ะ การสื่อสารนะคะ จึงไม่ได้หมายความแต่เพียงการเขียนและการพูดเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงดนตรี รูปภาพ การแสดงต่างๆ และพฤติกรรมทุกพฤติกรรมของมนุษย์อีกด้วยค่ะสำหรับการสื่อสารทางการพยาบาลนะคะ ก็คือกระบวนการปฏิบัติในการแลกเปลี่ยนข้อมูล การคิด การตัดสินใจร่วมกันระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยญาติและทีมสาขาวิชาชีพค่ะ ผ่านการรายงานข้อมูล การบันทึกและการรายงานในโรงพยาบาลค่ะ ประเด็นแรกที่สำคัญในการสื่อสารนะคะ คือพยาบาลควรสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้ป่วยและญาติค่ะ โดยพยาบาลควรใส่ใจการพูดคุยและการสร้างสัมพันธภาพที่ดี โดยแสดงออกผ่านทางร่างกายและวาจาค่ะ เช่น การยิ้มแย้มแจ่มใส แววตาเป็นมิตร และการพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะค่ะ การกระทำเช่นนี้จะทำให้ผู้ป่วยเกิดความไว้วางใจ และช่วยให้การดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
เรามาดูประเด็นสำคัญอื่นกันต่อค่ะ ประเด็นที่สองพยาบาลควรเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารกับผู้ป่วยและญาติ ตั้งแต่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษา การซักประวัติ การปฏิบัติการพยาบาล รวมถึงการให้คำแนะนำ พยาบาลควรใช้คำถาม เช่น วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หรือคุณมีเรื่องกังวลใจอะไรอยากให้พยาบาลช่วยเหลือไหมคะ ประเด็นที่สามพยาบาลควรช่วยเหลือผู้ป่วยในการแก้ไขปัญหา เรามักจะให้คำแนะนำโดยลืมไปว่าปัญหานั้นเป็นของเขาเอง คนที่รู้ดีที่สุดคือผู้ป่วยและญาติ พยาบาลจึงควรแนะนำให้ผู้ป่วยและญาติได้แก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยใช้ทักษะการสื่อสารที่ดี เช่น คุณจะแก้ไขปัญหาความดันโลหิตสูงอย่างไรคะ ประเด็นที่สี่พยาบาลควรควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เราควรหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไม่ดี เช่นทำไมถึงยังทำไม่ได้คะ หรืออธิบายไปหลายรอบแล้วทำไมถึงยังไม่รู้เรื่องอีกคะ รวมไปถึงคำว่าสู้ๆนะ ซึ่งอาจเป็นการเพิกเฉย เพราะเป็นการให้ผู้ป่วยแก้ไขปัญหาเพียงลำพัง โดยที่ไม่ได้นำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมไปด้วย ในทางกลับกันคำพูดเชิงบวกที่ควรพูดคือ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีพยาบาลคอยดูแลตลอด หรือเยี่ยมมากเลย คุณทำแผลได้ดีมากค่ะ คุณลักษณะของพยาบาลในการสื่อสารที่ดีประกอบไปด้วย ความรักในเพื่อนมนุษย์ ซึ่งแสดงออกผ่านการยิ้ม การเรียกชื่อผู้ป่วยให้ถูกต้อง และการเอาใจใส่ การเคารพในความเป็นบุคคล จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าตนมีคุณค่าและมีความหมาย และที่สำคัญคือการเห็นใจ เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งหมายถึงการเข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกของผู้ป่วย โดยที่ไม่นำความรู้สึกนั้นกลับเข้าไปในอารมณ์ของผู้ป่วย หรือไม่นำความรู้สึกของพยาบาลเข้าไปเกี่ยวข้อง คุณลักษณะอื่น ๆ ได้แก่ ความเชื่อถือไว้วางใจ ความเข้าใจ ความเห็นใจ การยอมรับ โดยไม่ตัดสินว่าดี เลว ถูกหรือผิด และการเอาใจใส่ดูแล
ทักษะการสื่อสารและปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ข้อที่หนึ่งทักษะการใส่ใจหมายถึงพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นและความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย สอง ทักษะการฟังอย่างตั้งใจหมายถึงการฟังอย่างครอบคลุมของฝ่ายพูด โดยไม่ใช้ประสบการณ์หรืออคติ เพื่อสื่อถึงการยอมรับของบุคคลนั้น สาม ทักษะการใช้คำถามปลายเปิด เพื่อให้ได้ข้อมูลของผู้ป่วยได้มากขึ้นให้ผู้ป่วยได้แสดงความคิดเห็น เพื่อใช้ในการเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา สี่ ทักษะการนำ การพูดนำผู้ป่วยเพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยเปิดประเด็นในสิ่งที่ผู้ป่วยมีปัญหา ห้า ทักษะการเงียบ คือช่วงระยะเวลาที่ไม่มีการสื่อสารทางวาจา แต่ยังคงมีความรู้สึกหลงเหลืออยู่ เพื่อให้ผู้ป่วยทบทวนเรื่องราวและทำความเข้าใจ หก ทักษะการทวนซ้ำ พยาบาลทวนซ้ำในสิ่งที่ผู้ป่วยพูด แต่ไม่ใช่การทวนซ้ำตลอดเวลา เพื่อสื่อถึงความใส่ใจและความเข้าใจระหว่างผู้ป่วยกับพยาบาลทั้งสองฝ่าย เจ็ด ทักษะการสรุปความ สรุปความคิด อารมณ์ ความรู้สึกผู้ป่วยในขณะที่สนทนาด้วย แปด ทักษะการให้ข้อมูล สื่อสารทางวาจาเพื่อให้ข้อมูล คำแนะนำและแนวทางปฏิบัติแก่ผู้ป่วย เก้า ทักษะการสะท้อนกลับ หมายถึงบอกความเข้าใจของพยาบาลต่อสิ่งที่ผู้ป่วยรู้สึกหรือรับรู้ เพื่อให้ผู้ป่วยเปิดเผยเรื่องราวและทำความเข้าใจปัญหาและความรู้สึกของตัวเอง
เครื่องมือ ไอ เอส บาร์ นะคะ เพื่อลดช่องว่างและอุบัติการณ์การสื่อสารผิดพลาดระหว่างทีมสหวิชาชีพแพทย์และพยาบาลค่ะ จึงมีการใช้เครื่องมือมาตรฐานคือ ไอ เอส บาร์ นะคะ ไอ เอส บาร์ ถือเป็นภาษากลางของการสื่อสารข้อมูลที่ช่วยให้การรายงานมีประสิทธิภาพและเพิ่มความมั่นใจของผู้พูดค่ะ ไอ เอส บาร์ นะคะ ประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ Identify การระบุตัวตนของผู้รายงานและตัวผู้ป่วยค่ะ เช่น ชื่อผู้ป่วย เลข เอช เอ็น แล้วก็เลขห้องกับเตียงค่ะ ข้อ สอง นะคะ Situation นะคะ สถานการณ์ที่ทำให้ต้องรายงานโดยสรุปเหตุการณ์สั้นๆ แล้วก็แจ้งเหตุผลที่รายงานค่ะ ข้อ สาม นะคะ Background ค่ะ ข้อมูลภูมิหลังสถานการณ์ เช่น เหตุผลของการ admit และประวัติการรักษาที่สำคัญค่ะ ข้อ สี่ นะคะ Assessment การประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สรุปสิ่งที่สังเกตเห็นจากมุมมองของผู้รายงาน เช่น ผู้ป่วยมีสัญญาณชีพคงที่ตั้งแต่ตอน admit แต่ตอนนี้มีอาการแย่ลงคือมีอาการเจ็บหน้าอก หรืออาจเป็นกรณีที่ยังไม่มีข้อมูลการประเมิน เช่น ดิฉันไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่ดิฉันกังวลใจค่ะ ข้อ ห้า นะคะ recommendation คือข้อเสนอแนะความต้องการ หรือข้อเสนอแนะในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เช่น คุณหมอต้องการเอ็กซเรย์ปอดทันทีหรือไม่คะ หรือดิฉันอยากให้คุณหมอมาดูคนไข้เคสนี้ด่วนเลยค่ะ พยาบาลควรไปประเมินผู้ป่วยด้วยตนเอง ก่อนรายงานแพทย์ และเตรียมความพร้อมข้อมูลตามกรอบ ไอ เอส บาร์ ค่ะ เพื่อประกอบการรายงานหรือตอบข้อซักถามค่ะ สรุปนะคะ การสื่อสารทางการพยาบาลจึงเป็นมากกว่าการถ่ายทอดข้อมูลค่ะ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยคุณลักษณะที่ดี เช่น empathy ทักษะในการปฏิบัติ เช่น active listening ค่ะ และการใช้เครื่องมือมาตรฐานอย่าง ไอ เอส บาร์ นะคะ เพื่อให้การดูแลที่มีคุณภาพและผู้ป่วยปลอดภัยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, drop it, drop it low. Mama called me and she happy with the grow.